ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาตัดหญ้างัวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อยู่ขวงเขตบริเวณแถวๆ นี้ล่ะพี่น้อง นำคันนาเพิ่น นำแถวๆ เห็นบ่เพิ่น หญ้าขนพี่น้อง หญ้าขนเป็นแถวคันนาพู้นไปพู้นเนาะ ตัดเอาหญ้าขนมื้อนี้ ฮกแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแถวไอ้ฟาร์มตัดเอาเบิดแล้วพี่น้อง หญ้าบ่หลาย ก็เลยมาตัดเอานำนา <coughs> หญ้าอยู่นาหลานเขานี่ <coughs> ป่าฮกแน่เด้อพี่น้องเด้อ มึงไปนำกันเฮา ฮกแน่ ฮกแน่พุ้น เขตบริเวณ โอ้ หัวคือตั้งเลยเนาะ ฮกเลยนะพี่น้องเด้อ มีฮอยน้ำไหลลงมาเนาะ เป็นทางน้ำเนาะ โอ้ น้ำมันยังไหลอยู่ตัวนี้ ไปตัดเอานำหมู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ นำคันนาเพิ่นนี่ ฮกคักอยู่ดอก ปื๊ดไป พอได้งัวได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องก็สิติดได้บ่บุพี่น้องเอ้ย เครื่องก็ได้ จั่งว่าสิมาลองเบิ่ง เอาเครื่องมาติดสตาร์ทพี่ล่ะ โอ้ย ประตูน้ำเขาเจ้าเฮ็ดไว้ ฝายน้ำล้นบ่นี่ มันล้นบ่นี่ ฝายนี่ ฝายน้ำล้นตรงป่าเขาเจ้านี่ สิมาลองตัดเบิ่ง นำขวงเขตบริเวณนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เช้าๆ ก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ ฮกคักอยู่ดอก เพราะว่าบ่มีคนมาตัดจักเทื่ออยู่นี่ สิตัดเอาเขตนี้ไปนี่ไปนี่ละ ก็สิพู้น พอได้เนาะพี่น้องเนาะ กับผู้ชายหน้าตาเก่าๆ ผู้นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ทำหน้าที่ของตัวเอง ยามมื้อเช้าก็ต้องหาหญ้าหาหยังให้ลูกให้เต้ากิน ลูกเต้าก็รอถ้ากินอยู่ ห้วย มันคือมียาฆ่าหญ้าพร้อมเนาะบาดนี้ มันฉีดยาฆ่าหญ้าหม่องใดเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย มันฉีดยาฆ่าหญ้าหม่องใดเนาะบาดนี้ มันมียาฆ่าหญ้าเด้พี่น้องนี่ ฮอยมาฉีดใหม่ๆ อยู่เนี่ย มันแม่นบ่เนาะบาดนี้เนาะ แม่นผู้ข้ามาถืกหม่องบ่เนาะ มันฉีดยาบ่พี่น้องเอ้ย คือมีฮอดขวดยาอยู่แถวนี้ มันแม่นบ่นี่ มันหญ้าตายๆ หรือว่ามันเขาฉีดยาบ่พี่น้อง คือจั่งใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ ถ้าว่าฉีดยา หญ้าคือบ่ตาย คือแต่ว่าเห็นขวดยานี่ติ ใจบ่ดีแล้วเด้บาดนี่ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ คือจั่งใด คือจั่งใด จั่งใดอยู่ คือเห็นขวดยาอยู่ซั่นเด้ มันแม่นบ่ คือแม่นเขาฉีดในนาข้าวเขา ฉีดในนาข้าวแหล้วเนาะ ผมว่า เขาคือสิบ่ได้ฉีดนี่ดอกติ ถ่ายเอานำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดตัดเอานำหมู่นี่ล่ะ เฮาว่าท่ามันได้เนาะ ก็จั่งสิไปแบกไปพู้นเนาะ ทางออกไปพู้น จั่งใด จั่งใด คือเห็นขวดยาเนาะบาดนี้ <laughs> แม่นแนวบ่เนาะ งัวผู้ข้าสิบ่เป็นแนวใหม่ซะบ่พี่น้อง เขาฉีดยาบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ ผมก็ใจบ่ดีแล้วเด้บาดนี้ คือสิออกไปตัดเอาฝั่งพุ้นจั่งวะ พาพี่น้องไปฝั่งพุ้นดีกว่าพี่น้อง อันตรายทางนี้ เห็นขวดยาแล้วแหมพี่น้อง ไปฝั่งพุ้นดีกว่าเฮา ฝั่งนี้อันตรายแท้พี่น้องเอ้ย <coughs> เห็นขวดยาแล้วเนาะ แต่แม่นเขาฉีดยานะ ต้องตัดเอาฝั่งพุ้นล่ะปะ ฝั่งนี้คือสิบ่คือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นขวดยาเมื่อกี้นี่ ยาฆ่าหญ้าเนาะ มันจะเป็นอันตรายต่องัวเฮานะ ผมว่าเฮาไปเอาฝั่งพุ้นดีกว่าพี่น้อง อันนี้ก็บ้านหลานเขา โอ้ บ้านหลานเขา โอ้ย ไปฝั่งพุ้นดีกว่าพี่น้อง ฝั่งนี้อันตรายครับผมว่า ไปฝั่งพุ้นดีกว่าเฮาเนาะ ก็ซั่นคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เฮา ตัดหญ้าให้งัวก่อนเด้อ ครับ สวัสดีครับผม